ครับส่วนพฤติกรรมของผู้ที่ต้องสงสัยและเข้าข่ายการสอบสวนเป็นโรคไวรัสอีโบลานะครับล่าสุดนั้นผลการตรวจสอบของกระทรวงสาธารณสุขก็ออกมาแล้วนะครับว่าไม่พบการติดเชื้อแต่อย่างใดแต่ว่ายังคงต้องมีการกักตัวเฝ้าสังเกตพฤติกรรมอย่างต่อเนื่องต่อไปครับ
ค่ะ
นายแพทย์ณรงค์ สหเมธาพัฒน์ปลัดกระทรวงสาธารณสุขยืนยันผลการเฝ้าระวังสอบสวนโรคไวรัสอีโบลา พบผู้ที่อยู่ในเกณฑ์สอบสวนโรคติดต่อไวรัสอีโบลา1รายนะครับเป็นผู้หญิงชาวกินีอายุ 24 ปี ซึ่งเธอนั้นก็เดินทางมาจากทวีปแอฟริกาถึงยังประเทศไทยเมื่อวันที่ 20 สิงหาคมที่ผ่านมากระทั่งวันที่ 29 สิงหาคมครับเธอนั้นมีอาการไข้สูงสูงถึง 38 องศาเซลเซียสเจ็บคอและก็มีน้ำมูกด้วยนะครับซึ่งพฤติกรรมที่เกิดขึ้นนั้นก็เข้าเกณฑ์การสอบสวนโรคอีโบลาเธอก็เลยเดินทางไปพบกับแพทย์ที่โรงพยาบาลพระปกเกล้าจังหวัดจันทบุรีซึ่งคณะแพทย์ได้กักตัวอยู่ในห้องปลอดเชื้อของอาคารผู้ป่วยชั้น 5 ห้องศัลยกรรมหญิง ผลการเจาะเลือดตรวจหาเชื้อไวรัสอีโบลาครั้งแรกกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์และคณะแพทยศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยครับแจ้งผลการตรวจว่าไม่พบการติดเชื้อไวรัสอีโบลาแต่ว่ายังคงต้องเฝ้ารอดูอาการต่อไปและจะมีการเจาะเลือดตรวจครั้งที่2นะครับในวันที่ 4 สิงหาคมนี้เพื่อเป็นการยืนยันผลการตรวจสอบอีกครั้งหนึ่งครับ
มายังส่วนของด่าน
ครับหลังจากทราบผลก็จะมีคณะกรรมการที่เราตั้งขึ้นไว้ในระบบ ก็จะคอยดูว่าวินิจฉัยว่าเป็นหรือไม่เป็นนะครับ แล้วคงดำเนินการมาตรการต่างๆ ต่อไปครับผม
เป็นผู้หญิงใช่ไหมคะ
เป็นผู้หญิงครับผม
เดินทางมาทำอะไรยังไงคะ
มาจากประเทศกินีนะครับเขาคงมาทำธุระส่วนตัวนะครับ อันนี้คงเป็นธุระส่วนตัวของเขาครับผม
ส่วนผู้สัมผัสใกล้ชิดกับผู้ที่อยู่ในข่ายสอบสวนโรคทั้ง 16 รายนะครับอยู่ในระหว่างการเข้าสู่ระบบการเฝ้าระวังติดตามอาการในโรงพยาบาล 21 วันนะครับซึ่งถือว่าเป็นระยะฟักตัวแล้วก็เป็นการกำจัดในเรื่องของวงจรการแพร่ระบาดให้อยู่ภายในขอบเขตของวงการแพทย์เท่านั้น
นะคะ ในส่วนของหญิงสาวกินีเองนะคะ ก็ยังคงต้องเฝ้าระวังอยู่เดี๋ยวรอผลตรวจเลือดครั้งที่
ครับ